ท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม เกมเดิมอีกอีกแล้วนะครับ เกมเดิม อี พี สองแล้วนะครับ เออคือผมดูผิดนะนั่นคือห้ามมองนะ เออ เริ่มจากห้องนี้ก่อนละกัน เฮ้ย เออนี่ อันนี้ในนี้ไม่มีนะครับ อย่าไปดูเลย เดี๋ยวหนึ่งเล่มต้องมีอะไรตัดหน้าแน่เลย ถ้าไม่มีเหรอ ไม่มี โอเค เนี่ยเราห้ามมองมันนะ ถ้าเรามองมันถ้าเกมจบ เกมจบทันที ตอนนี้เราก็อย่าเราต้อง ในนี้ไม่มีอะไรนะ นี่เราต้องซื้อ ได้หนังสือมาสองเล่มแล้ว ไม่มีทางตัน เฮ้ย ผมต้องจบเกมนี้ให้ได้นะ จบแบบ easy ทางไหนจำไม่ได้แล้ว น่าไปยัง มามันมาแล้ว โอ้ย ทางนี้มัน แกหมด นี่ไปแล้ว ประตูนี้ต่อ เฮ้ย เจอหนึ่งอีกสามได้สามเล่มละ อ๋อได้มาหนึ่งเล่ม นี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ มาละ มันต้องมีจัมป์สแกร์แน่ อ้าว ชิงเจ ไม่มี เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย นี่มาห้าเล่มแล้ว อืม ประตูนั้นมันมีรอยเลือดเอ้ย ถูกเล่มแล้วเลยเหลือสองเล่มสุดท้าย กุญแจมาหนึ่งอันแล้วนะ จะไปเปิดประตูเลือดกัน ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่มี นี่ตรงนี้สิ ตรงนี้เสี่ยวมี เฮ้ย ตรงนี้ไหม มี เอ้ยนี่ไง เดี๋ยวเล่มสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ชื่ออะไร ตกใจหมด เดี๋ยวห้องสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นพวก ใจเย็น ใจเย็นเราคุยกันได้ ทางไหนวะ ถือกุญแจอีก ล็อกอีก เฮ้ย ไม่มี ไม่มี เอาตรงนี้มาแล้ว เดี๋ยว คือเนี่ย ห้องสุดท้ายแล้วนะครับ ล็อกอีก ไม่มี ต้องไปหากุญแจอะ กุญแจอยู่ไหนนะ ตรงนี้ก่อนดีกว่า เฮีย ตกใจหมด เฮ้ย มันอยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ย หายากจังวะ ตันอีก มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันมีถ้าที่ผมจำได้นะ มีอยู่สองห้องนะ ที่เรายังไม่ได้เปิดต้องเอากุญแจต้องมีสักห้องอะ ว่ามันมาเสียงมันเนี่ย ตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้เดินยาวเลย ไปทางไม่มีกุญแจ ทางตันหรือเปล่าตัน ตันนะดูแล้ว หนังสือหนึ่งเล่มมันหายากจังวะ ประตูนี้ไม่ล็อก เนี่ยประตูมันล็อก ไม่มีเลยนะ กุญแจหาโคตรยาก หายากจังเลยกุญแจ ทางซ้ายด้วย ทางตันไหมไม่ตัน ห้องนี้ต้องมีกุญแจแน่ ไม่มีได้ไงเกิน เดี๋ยวดอกสุดท้าย กุญแจทำไมมันหายากจังวะ ในนี้ผมว่าไม่มีเลยนะ โล่งดิ โลอันนี้ทางตัน เอ้ยนี่ไง มองไม่เห็นนี่ไงเนี่ย ได้กุญแจแล้ว ไม่มีทางต่อแล้วเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยนี่ไง มีตกใจหมดเมื่อกี้ ไปแล้ว อุ้ย มีหนังสือ เอ้ย ริว ผู้ชม ได้ครบแล้ว ผ่านได้แล้ว เปิดทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องหาทางกลับสินะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ทางกลับอยู่ไหนจำไม่ได้ จำไม่ได้ด้วยนะไง แล้วจะผ่านไหม คนรอดู เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม เอ้ย โอ้ ผ่านเลยโอ้ยได้ลูกคุณยายแกนี่ โอ้ ทุกคนในที่สุดแล้วก็ผ่านนะ กับเกมนี้ก็ อันนี้เป็นคลิป อี พี ที่สองแล้วนะ ขอพักคลิป Free Fire บ้างนะฮะ นี่มันมีอยู่จะมีอยู่สามด่านนะฮะ ด่านแรกเราก็เสร็จสิ้นเสร็จภารกิจไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่หกพัน ร้อยพันหมื่น ร้อยพันเรามีพันหนึ่งเลยอ่ะ อันนั้นมันต้องใช้สองหมื่นห้า โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดอย่าลืมกด subscribe ถึงหนึ่งร้อย sub นะครับ ช่วยกันกดหน่อยครับ ตอนนี้เหลือแปดคนละ โอเคครับ บ๊ายบาย